สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเช็คกาชากันนะครับเป็นกาชามาใหม่นะครับเดือนมีนาคมนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้นะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ ก็มาอยู่ที่พอนเทล่าเหมือนเดิมนะครับทางด้านล่างพอนเทล่าเลยนะครับก็ไปที่ตู้กาชาเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูธีมในเดือนนี้กันนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับผมกดไปที่ลองดูนะฮะ เป็น Royal Tea นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้ผมมี538ใบนะครับผม จะสุ่มจนกว่าจะได้นะฮะ ดูซิว่าเรทกาชามันจะได้ประมาณไหนนะครับเราไปดูชิ้นแรกกันเลยนะฮะ ชิ้นแรกนี้ 31% นะครับขนมสายไหมของเชฟนะฮะเป็นประเภทศีรษะนะครับก็บวก stat บวก2ทุกอย่างแล้วก็ได้ Critical Attack บวก50นะครับฝากคู่มือได้เลือด60แล้วก็ได้ Def 4นะฮะผม ก็ผมจะเอาใช้ปลดสมุดมากกว่านะครับไอเทมพวกนี้นะฮะ ถัดไปเป็นชาโอแห่งสวนกุหลาบนะครับโอกาส drop 28% นะครับเป็นประเภทใบหน้านะ ได้ MP 100 แล้วก็ฟื้นฟู SP 10% นะครับฝากคู่มือได้ ATK บวก4 MATK บวก4ด้วยนะฮะ สวยดีนะครับอยู่ตรงปากนะ ถัดไปนะครับผมเป็น ไอเทมชิ้นถัดไปนะครับ ก็คือนี่ครับ Raspberry Chocolate Limited นะฮะโอกาส drop 23% นะฮะเป็นประเภทปากเหมือนกันได้ HP 300 แล้วก็ฟื้นฟูเลือด 10% นะครับฝากคู่มือได้ HP 60 MDEF อีก 4 นะครับผม 3 ชิ้นล่างเนี่ยผมจะปลดมาเพื่อใส่สมุดอย่างเดียวนะครับผมส่วน 3 ชิ้นบนเนี่ยเริ่มมาที่ชิ้นนี้ก่อนแล้วกันพันธสัญญากำมะหยี่นะครับ กดเข้าไปดูได้นะครับโอกาส drop ที่ 7% นะฮะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเพชรศีรษะนะครับอันนี้ ทุกๆการ enchant เนี่ยครับ Strengthen คือ enchant นะครับเราจะได้ MATK บวก 0.1% นะครับเท่ากับว่าเรา enchant 170เนี่ยจะได้ MATK ถึง 17% เลยทีเดียวนะครับฝากคู่มือได้ ATK บวก6 MATK บวก6ด้วยนะฮะ อันนี้ถือว่าดีใส่การ์ดได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะถ้าเกิดว่าเราได้มันมานะครับ ถัดไปเป็นพายุหอมหวานนะครับโอกาส drop ที่ 6% นะครับเป็นประเภทหลังนะก็คือโจมตี monster ขนาดกลางแรงขึ้น 10% นะฮะแล้วก็โดน damage monster ขนาดกลางลดลงอีก 10% นะครับฝากคู่มือได้เลือด120นะฮะ โอเท่ดีนะเนี่ยใช้ได้นะครับ โอเคถัดไปครับเป็นของไอเทมสุดยอดของเดือนนี้นะครับเป็นรถเข็นอบกาแฟ หวานซันชายนะครับเป็นประเภทหางนะก็ได้ stat บวก2ทุกอย่างนะครับแล้วก็ Physical Damage นะครับ 5% แล้วก็ถ้าเราตีบวก6เนี่ยเราจะทำการตี monster สร้างความเสียหาย 100% ทุกขนาดเลยนะเราไม่ต้องใช้ buff ยาใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ ฝากคู่มือได้ ATK บวก 1% MATK 1% นะอันนี้จะต้องไปตีบวกในบ้านกิลนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูกันทีนึงนะครับอ่ะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูนะครับจาก500กว่าใบของผมนะเรามาดูซิ rate ว่ามันจะ drop ประมาณที่เท่าไหร่นะครับ อ่ะเริ่มกันเลยนะครับ30ใบแรกนะฮะ ครั้งที่1นะครับ ใครมีเหรียญแมวก็สุ่มเหรียญแมวใครมีกาชาก็กาชานะครับ ได้ชาโอมานะครับอ่ะโอเคชิ้นแรกนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ครั้งที่2เลยแล้วกันนะครับ ราสเบอร์รี่ช็อกโกแลตนะครับผมโอเค อ่ะ ครั้งที่3เลยแล้วกันนะฮะ2ครั้งยังไม่ซ้ำนะ แต่ว่าตัวเทพยังไม่ออกนะครับ เอาให้ซ้ำอีกแล้วนะครับ ซ้ำซะแล้วนะครับ อ่ะครั้งที่4นะครับ เกลือไม่เกลือโอ้โหแม่งเอ้ย ให้กินช้าไงวะเนี่ย อ่ะครั้งที่5ครับจัดไป โอเคได้ขนมสายไหมของเชฟนะครับ โอเคอ่ะ5ครั้งได้ครบ3อันล่างแล้วนะครับผม อ่ะเราไปดูในส่วนของรอบที่6กันนะฮะ จะได้ของแรบ้างไหมเนี่ยนะฮะผมได้3อันล่างแล้วนะฮะ5ครั้งได้3อันล่างนะครับอ่ะเราไปดูครั้งที่6กันนะครับ โอ้โหซ้ำอีกแล้วนะครับอ่ะไม่เป็นไรต่อเลยครับกาชามีเยอะนะครับครั้งที่7เลยแล้วกันนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โอ้โหซ้ำอีกแล้วนะครับ มาโอเค อ่ะครั้งที่8เลยแล้วกันนะฮะ ยังไม่ได้เลยครับ3อันบนนะของโหดยังไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวขอย่อยนิดนึงนะครับ ซ้ำกระจายเลยนะฮะ อ่ะไป อ่ะเรามาเริ่มกันครับครั้งที่8นะครับ เดี๋ยวจะสุ่มก่อนสัก10ใบแล้วกันนะฮะ10รอบนะครับผม โอ้โหซ้ำอีกแล้วนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ มาจัดไปครั้งที่9อย่างรวดเร็วนะครับ โอ้โหซ้ำกระจายเลย มารอบที่10ดีกว่านะครับ โอ้เลวร้ายมากครับกาชารอบนี้ครับ โอ้โห แม่ เป็นกรรมของผมใช่ไหมครับ ดวงซวยจริงๆนะฮะ10 ครั้งนะครับได้แค่นี้เองนะฮะ ปกตินี่10 ครั้งจะต้องได้ของแร3อันบนสักชิ้นหนึ่งแล้วนะครับผม อันนี้ไม่ได้เลยนะ โอเคเดี๋ยว ทำการยัดสมุดก่อนแล้วกันนะ10 ครั้งก่อนแล้วกันนะ หรือจะสุ่มต่อดีนะ อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนนี้ฝนตกอยู่ใช่ไหม เดี๋ยว ลองดูตอนฝนไม่ตกไหม <laughs> แล้วมาลองสุ่มกันอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ พึ่งดวงก่อนแล้วกันนะส่วนกาชาตัวนี้นะครับมา11มีนานะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะฮะ มา โอเคผมก็ฝนหายตกแล้วเดี๋ยวมาสุ่มครั้งที่11กันนะครับ แก้เคล็ดเหลืออีก286ใบนะครับ มาครั้งที่11นะครับ เปิดมาก็ซ้ำเลย <laughs> โอ้ยกำจริงนะฮะอ่ะ12เลยแล้วกันนะฮะ สุ่มไม่หมดไปเลยนะครับผมช่างมันหาใหม่ได้ ได้อันใหม่มาแล้วครับพันธสัญญากำมะหยี่สีน้ำเงินนะฮะโอ้โห12ครั้งนะฮะก็จะได้ของดีมานะครับโอ้โหดูสิ อ่ะไอตัวนี้ครับมันจะเป็นไอเทมนะที่ผมบอกนะ เราต้อง enchant ถึง170นะครับเราจะได้ MATK อีก 17% นะฮะเนี่ย enchant แบบนี้นะครับเราก็เลือกไอเทมมานะครับผม อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ คิดว่ารอบที่13นี่จะได้หรือเปล่านะ อ่ะเราไปดูในส่วนของสุ่มกันครั้งถัดไปดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมา enchant อีกทีนึงตอนนี้เงินไม่น่าจะพอถึง170นะฮะ ต้องใช้เงินเยอะพอสมควรเลยนะครับผม อ่ะใส่กลับคืนนิดนึงนะครับแล้วก็เก็บสมุดโลดเลยนะฮะเดี๋ยวค่อยเราว่ากันอีกทีนึงนะครับว่าแนวทางในการอัพนะครับตอนนี้เงินไม่พอนะครับผม อ่ะเรามาสุ่มกันครั้งที่13กันนะครับผม ผมอยากได้ชิ้นบนสุดมากเลยนะครับ โอ้โหซ้ำอีกแล้วนะครับโอ้โหโคตรเกลือเลยครับกาชาคอนเทล่าด้านล่างรอบนี้ผม มา14ได้พายุหอมหวานมานะครับ สรุปแล้ว14ครั้งได้มา5ชิ้นนะ โอ้โห เลวร้ายมากๆนะฮะ14ครั้งได้5ชิ้นครั้งที่15มา โอ้โหซ้ำอีกแล้วนะครับ15ครั้งก็ซ้ำนะ อ่ะครั้งที่16เลยแล้วกันนะครับผม โอ้โหเวน16ครั้งนะฮะ17เลยมา เอาให้หมดนะครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ยสายไหมนี่เยอะจริงๆครับ เหลือชิ้นเดียวเองอ่ะยังไม่ได้เลยนะครับอันบนสุดนะฮะ มาเมื่อกี้เท่าไหร่นะสุ่ม16หรือ17แล้วลืมแล้วน่าจะครั้งนี้เราไป17นะ ย่อยก่อนนะครับกาชาจะหมดแล้ว เอ้ย มาเรามาดูครั้งที่17กันนะครับ แม่งหมดตูดแล้วครับ เฮือซ้ำอีกแล้วไอ้หมวกเชฟแม่งเยอะจังวะ มา18นะครับผม บ้าไปแล้ว โอ้โหดู มายอมที่ไหนครับ19มา จัดไป โอ้โห ดูดิ แม่19 ครั้งนะครับ ยังไม่ออกเลยนะ <laughs> เอ้ย ย่อยเอาของก่อนแล้วกันนะครับผม 19 ครั้งนะฮะ ได้สักครั้งหนึ่งครับ ครั้งที่ 20 นะฮะ คิดว่า 20 จอไหม แม่งเอ้ย เลิกนะครับ พอดีกว่านะ ดูท่าแล้ว คิดว่า 20 ครั้งคงได้แค่นี้นะ กาชาหมดพอดีนะครับผม อ่ะ โอเค ก็ลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนครับ ไปที่นะฮะ บ้านกิวกันนะครับผม โอเคครับ เรามาอยู่ที่บ้านกิวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดที่เอาไว้ใช้ตีบวกนะครับ ลำดับแรกเลยผมก็เดี๋ยวจะมารับของก่อนนะครับ เรามาคุยตรงนี้เลยครับ Refine Material นะครับ เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ครับ อันที่3อันที่3นะครับ นี่ครับ สมมุตินะครับ เราได้ไอเทมอันบนสุดมานะครับ เราก็เลือกนะ แล้วเราก็ตีบวกด้วยไอเทมนี้เลยนะครับ ตีถึงที่บวก6นะฮะ มันถึงจะ ติด off มานะครับ โอเค ก็คิดว่าหมดแล้วแหละ ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวมาสุ่มของนิดนึงนะครับ โห วันนี้ครับ สุ่ม20 ครั้งครับ ไม่ได้อันบนนะฮะ โห เสียดายมากนะครับ ปกติไม่เคยสุ่มเยอะขนาดนี้เลยนะครับ แต่ว่าเจ็บใจครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ชอบก็ฝากกด like กด share กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นแรงใจกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้าผม see you again สวัสดีครับ